สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะที่ติดตามชมซีรีส์จีนอยู่เป็นเพื่อนกันค่ะโอ้โหเพิ่งจะได้ไปดูนะคะเรื่องล่องเรือชีวิตสู่ทิศเหนือค่ะสนุกมากเลยนะคะมันมีแนวทางของมันเป็นซีรีส์ที่ไม่ได้หัวเราะ555แต่บอกได้เลยว่าสนุกค่ะเป็นซีรีส์ดีที่ไม่ควรพลาดเลยนะคะสำหรับเรื่องนี้ก็มีคุณไป๋ลู่แล้วก็คุณโอฮาวนะคะมาในเรื่องนี้หวั่นว่าคุณไป๋ลู่ได้พลิกบทบาทนะคะเล่นละครเรื่องนี้ถือว่าเธอก็พัฒนาความแข็งแกร่งของเธอขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งแล้วนะคะเรื่องนี้ on air มาตั้งแต่เมื่อวันที่3นะคะมีนาคมปี 2025 ที่ผ่านมาแล้วก็จะมีจำนวนทั้งหมด40 ตอนนะคะเต็มที่เลยนะคะ on air อยู่บน iQIYI ค่ะเพื่อนๆไปดูกันได้ที่ iQIYI Thailand นะคะสำหรับเรื่องนี้ในจีนนี่มีช่องทางดูอีกค่ะ CCTV นั่นเองสถานีโทรทัศน์แห่งชาติของจีนเพราะว่าเรื่องนี้เป็นแนวโอ้โหแนวสร้างแรงบันดาลใจนะคะแนวที่สู้ชีวิตแนวที่มีความหวังในชีวิตนะคะบอกแล้วว่าเป็นซีรีส์ที่ดีงามมากๆสำหรับเรื่องนี้ก็หวานดูไปนะคะ5ตอนก็ถือได้ว่าติดแล้วล่ะเรื่องนี้ก็ต้องดูแล้วในช่วงนี้ก็จะมีหลายๆเรื่องจากอีกหลายๆช่องนะคะที่ออกมาก็ต้องแข่งด้วยไม่ว่าจะเป็นของแพลตฟอร์ม Youku เนาะคุณไปจิ้งถิงกับจางรั่วหนานไม่ว่าจะเป็นทางด้านของไอชีอีเองใช่ไหม <laughs> ในเรื่องของรักเธอที่สุดเลยนะคะแต่ว่าจำนวนตอนก็น้อยแล้วก็มีของ VTV ก็มีคุณจิงเถียนกับคุณจางว่านอี้อยู่นะคะเพราะฉะนั้นปล่อยเรื่องนี้ออกมานะคะก็ล่องเรือชีวิตสู่ทิศเหนือก็ถือได้ว่าฉีกแหวกแนวไปจากอีก3เรื่องที่หวานได้เอ่ยชื่อไปเมื่อสักครู่นี้นะคะสำหรับเรื่องนี้มันก็ไม่ใช่แนวปัจจุบันแบบในปี 2000 ใดๆมันเป็นการย้อนไปถึงชีวิตนะคะในช่วงที่เป็นเรียกได้ว่าเป็นละครอิงประวัติศาสตร์แบบที่ไม่ใช่จีนคอสตูมโบราณนะคะสำหรับเรื่องนี้ผลงานต้นฉบับนั้นได้รับรางวัลด้วยนะคะรางวัลวรรณกรรมเมาตุนนะคะก็ถือได้ว่าเป็นการนำเอามาสร้างเป็นละครนะคะในเวอร์ชั่นแรกเลยนะคะเนี่ยแหละค่ะก็อิงประวัติศาสตร์เรื่องนี้ซึ่ง สำหรับในส่วนที่ถ้าเพื่อนๆอยากดูว่ามันเป็นในแนวไหนเพื่อนๆเคยดูแบบ Six Sister ไหมคะ พี่น้อง6คนนะคะพี่น้องพี่สาว6คนนะคะซึ่งสำหรับในเรื่องนั้นก็เรียกได้ว่ามีความสนุกแล้วใช่ไหมเรื่องนี้สนุกตื่นเต้นกว่าเรื่องนั้นอีกนะคะเรื่องนี้จะเล่าถึงชีวิตเรื่องราวประจำวันของครอบครัวนะคะ6ครอบครัวด้วยกันซึ่งอาศัยอยู่ริมคลองเป็นหลักเลยนะคะก็เมื่อเทียบกับชีวิตประจำวันของครอบครัวในเรื่อง Six Sister แล้วเนี่ยก็มิตรภาพแบบซอยเล็กอะไรเงี้ยนะคะแบบนี้ก็น่าประทับใจมากกว่ามากๆเลยค่ะอันนี้ก็เป็นแบบหมู่ชุมชนนะคะ ในเส้นทางการเดินน้ำเส้นทางคลองเดียวกันนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะ นักแสดงนำของละครเรื่องนี้อย่างคุณไป๋ลู่นะคะ แสดงได้อย่างยอดเยี่ยมมากเลยนะคะแอดหวานก็เลยมาชวนเพื่อนๆไปดูเป็นเพื่อนกันก่อน เพราะว่ากะว่าจะทำคอนเทนต์เรื่องนี้มากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะสำหรับคุณไป๋ลู่นะคะ ปกติแล้วเราก็จะได้เห็นเธอแสดงในจีน costume โบราณมากกว่าใช่ไหมก็เป็นสาวหวานๆอะไรแบบนี้ แต่พอมาเรื่องนี้เราจะเห็นได้ว่าเธอเล่นแบบไม่ห่วงสวยเลยนะคะ ในช่วงที่เป็นเด็กแบบมัธยมหรือเด็กเรียนอะไรเงี้ยก็ไม่ได้มีความสวยงาม คือนางเอกของเรายังไม่ได้พัฒนาความสวยในจุดนี้นะคะ ในฐานะนางเอกนะคะ แต่ก็สามารถที่จะเรียกได้ว่ามาเรื่องนี้ก็โยนความเป็นไอดอลออกหมดเลย เพื่อนๆค่ะเล่นแบบเป็นธรรมชาติมากเลยนะคะ เชี่ยเฟิงหัวค่ะ รับบทนี้นะคะ โดยคุณไป๋ลู่ของพวกเรา เป็นผู้ที่มีเขาเรียกอะไรใส่ฟันเหล็กแล้วฟันแบบ บอกได้เลยฟันน่าเกลียดมากเลยในเรื่องนะเพื่อนๆคือเขามันเป็นการถ่ายทอดออกมาจากบทของต้นฉบับเนาะก็จะเป็นอย่างนี้แต่เดี๋ยวนางเอกของพวกเราจะพัฒนาความสวยขึ้นเรื่อยๆในตอนที่โตขึ้นนะคะ แต่ว่าตอนเด็กๆถือได้ว่าขี้เหร่ทีเดียวไม่ว่าจะเป็นผิวก็สีแทนนะคะ แล้วก็มีผมสั้นที่ไม่ได้รับการดูแลก็เป็นยุ่งๆนิดหนึ่งนะคะ เหมือนโดนไก่เขี่ยมานะผมอะเหมือนทรงสุ่มไก่อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ฟันก็เต็มไปด้วยเหล็กเลยนะคะทำให้เธอก็พูดในตอนเด็กก็พูดเสียงไม่ชัดนั่นเองนะคะ ดูเหมือนว่าจะเป็น <laughs> ตัวคล้ายๆตัวตลกแล้วก็เป็นเด็กแปลกๆของท้องถิ่นนี้นั่นเองค่ะก็ถ้าเพื่อนๆดูรูปที่แอดหวานแคปมาบ้างก็คงจะรู้ว่าบางทีเราอาจต้องจ้องมองอ้าวนี่ไป๋ลู่เหรออะไรประมาณนี้นะคะ <laughs> ซึ่งทำให้บทละครของคุณไป๋ลู่นั้นนะคะเธออินไปทำให้ดูแบบสมจริงแล้วก็ในฉากแบบตอนที่เธอยังเป็นเด็กๆเนาะมัธยมหรืออะไรเงี้ยก็ดูมีความน่าเศร้ามากเลยนะคะตัวนางเอกของพวกเรานั้นนะคะเริ่มต้นก็ไม่ใช่ตัวละครที่สวยงามไม่ใช่ตัวละครที่เข้มแข็งแล้วก็ไม่ใช่ตัวละครที่จะเรียกได้ว่าจะสุขสบายหรือทุกข์ยากอะไรเงี้ยยังไม่ถึงขั้นสุดทั้งนั้นคือในช่วงเริ่มต้นของเรื่องนะคะแต่ว่านะคะตัวของนางเอกของเราก็มีปมในหัวใจของเธอนั่นแหละเพราะว่าด้วยสิ่งแวดล้อมด้วยอะไรความเกลียดชังแล้วก็ความทุกข์ทรมานเนาะมันค่อยๆฝังอยู่ในจิตใจของเธอซึ่งกลายมาเป็นปมแบบย้อนยุคแบบดั้งเดิมนะคะซึ่งทำให้ปกติแล้วโลกของหญิงสาวธรรมดาบ้านนอกชนบทคนหนึ่งมันก็ควรจะใสๆไร้เดียงสาใช่ไหมแต่ของนางเอกของพวกเรานั้นจะเรียกได้ว่ามีความบิดเบี้ยวไปมีความดื้อรั้นนะคะของความเป็นวัยรุ่นอยู่ด้วยค่ะนางเอกของพวกเรานะคะเพื่อแข่งขันกับเพื่อนร่วมชั้นเนี่ยเธอก็จะแอบใช้ครีมทาหน้าของคุณแม่ค่ะ ทุกวันเลยนะคะแล้วก็แต่งหน้าให้หน้าแบบขาวๆที่เขาเรียกว่าขาวเหมือนก้นลิงอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งณจุดนี้เนี่ยคือความตลกมันอยู่ที่นางเอกของพวกเราแต่งหน้าอะไรเงี้ยนะคะทำต่อหน้าต่อตาเด็กผู้ชายที่เธอแอบรักแอบชอบอยู่อย่างลับๆด้วยนะคะแล้วก็การใช้การเคลื่อนไหวร่างกายที่เกินจริงเพื่อปกปิดปมด้อยของตัวเธอเองนะคะเธอก็ยังแข่งขันกับคุณพ่อคุณแม่ของเธอในการเก็บเงินเพื่อจะซื้อตั๋วไปดูดนตรีไปดูคอนเสิร์ตนะคะเพื่อจะไล่ตาม <laughs> หลี่อี้ชุนนะคะไปให้ได้ก็คือมันเป็นเรื่องราวของอะไรที่มันดูแล้วว่ามันเป็นชีวิตของคนในยุคนั้นน่ะนะคะซึ่งคุณไป๋ลู่เองแสดงได้ตรงตามรายละเอียดแบบที่มีความเล็กๆน้อยๆเก็บหมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วพวกเราก็จะดูแล้วมีความรู้สึกว่านี่แหละคือเชี่ยเฟิงหัวตัวจริงเดินออกมาจากนวนิยายต้นฉบับเลยนะคะเอาล่ะทีนี้ค่ะสำหรับเรื่องนี้นะคะก็สามารถจะบอกได้เลยว่าคุณไป๋ลู่พลิกบทบาทสุดๆเลยนะคะก็จำเธอแทบจะไม่ได้เลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแต่งตัวแล้วก็เรื่องของบทละครนั่นเองค่ะความสามารถของเธอนะคะหวานว่ามีเพียบเลยเพื่อนๆจำนักแสดงคุณอี้หยางเซียนซีได้ไหมคะซึ่งสำหรับคนคนนี้นะคะเป็นผู้ชายแต่ว่าเขาเก่งมากแล้วเขาเล่นภาพยนตร์ที่เขาต้องเป็นเหมือนกับ ผู้พิการไม่สมประกอบอะไรเงี้ยนะคะเขาเล่นได้ดีมากซึ่งในเรื่องนี้นะคะคุณไป๋ลู่ก็ได้รับคำชมว่าคือทักษะการแสดงของเขาเทียบได้กับบทบาทนะคะของคุณอี้หยางเซียนซีกันเลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรียกได้ว่ามีคุณสมบัติมากพอที่จะเป็นแบบนางเอกผู้นำนะคะของคนรุ่นใหม่ไปเลยค่ะซึ่งเรื่องนี้ก็ไม่เกินจริงนะคะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆได้ไปดูเรื่องนี้ลักซีรีส์เรื่องนี้ที่หวานกำลังแนะนำเพื่อนๆให้ไปดูเป็นเพื่อนกันนะคะเดี๋ยวพูดถึงเรื่องราวแล้วก็ตัวละครตัวไหนเดี๋ยวตามไม่ทันอีกนะคะเดี๋ยวไม่สนุก <laughs> อยากจะชวนเพื่อนๆมาดูหลายๆคนนั่นเองค่ะสำหรับเรื่องนี้นะคะเธอก็จะโดนเพื่อนๆล้อด้วยว่าเป็นสาวฟันเหล็กโน่นนี่ค่ะตัวของเธอนั้นก็สู้คนนะคะก็เอามือเท้าเอวเลยจ้องตาแล้วก็ตะโกนด่าอย่างบ้าคลั่งด้วยฟันเหล็ก ที่มันก็หนาๆออกมานะคะล้นฟันกันเลยทีเดียวแล้วก็พูดไม่ชัดด้วยเอาง่ายๆค่ะก็เรียกได้ว่านะคะฉากมันก็จะทำให้เราได้รู้สึกถึงความอึดอัดด้วยเช่นเดียวกันแล้วก็แน่นอนว่า เธอทิ้งทุกอย่างของความเป็นความสวยออกไปเลยนะคะภาระของไอดอลสายสวยทั้งหลายเนี่ยไปลู่เอาไปก่อนซึ่งเรียกได้ว่าในช่วงแรกของเรื่องนี้ฮาตลอดทั้งเรื่องเลยนะคะมาดูตัวละครท่านอื่นบ้างนะคะก็ประทับใจมากๆมีดาราอาวุโสก็มาหลายคนนะอย่างคุณหูจินนะคะซึ่งโอ้โหเขาเป็นดาราเจ้าบทบาทเนาะรับบทเป็นกัปตันเรือนะคะเขารุ่งโรจน์มากค่ะแต่ว่าเขาก็จะดื่มเหล้าแล้วก็เล่นเกมดื่มอย่างสุดเหวี่ยงเลยนะคะแต่ว่าเวลาที่ต้องเผชิญกับความสิ้นหวังเนี่ยเพียงแค่ได้เห็นดวงตานะคะคุณหูจินพวกเราก็จะรู้สึกตายแล้วนะคะเห็นได้ชัดเลยว่าเขาอินกับบทบาทที่ทำให้พวกเราหัวใจสลายได้เช่นเดียวกัน แล้วก็มีคุณซารีน่านะคะรับบทเป็นคุณยายค่ะก็ เรียกได้ว่าพยายามที่จะใช้ชีวิตอย่างสงบแต่ก็ไม่สงบสักที <laughs> ซึ่ง คุณยายของพวกเรานะคะ มักจะบอกลูกหลานหรือบอกใครก็ตามที่เสียงดังว่านี่ชีวิตก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าใครเสียงดังที่สุดนะอะไรเงี้ยนะคะ บทพูดที่เรียบง่ายของเธอนั้นเต็มไปด้วยภูมิปัญญาที่สั่งสมประสบการณ์มาตลอดหลายๆ ปีเลยละค่ะ ซึ่งคุณซาลีน่านะคะ คุณยายนะคะ ก็คุณย่าคุณยายนะคะ ท่านนี้ก็ได้รับดาราเขาเรียกรับรางวัลนะคะ แสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยมนะคะ จาก Magnolia Award มาแล้วนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นดาราเจ้าบทบาทมากๆ นอกจากนี้ยังมีคุณหลี่ไหนเหวินนะคะ ก็ยิ่งเรียกได้ว่าน่าทึ่งมากๆ เป็นคุณพ่อที่สุดแสนจะใจดีนะคะ กลายเป็นผู้ชายในอุดมคติที่ใครก็อยากจะได้เป็นคุณพ่อนะคะ อย่าลืมไปดูแล้วก็เขานี่เป็นดีกรีนายแบบมาก่อนเนาะ เพราะฉะนั้นหุ่นยังเท่อยู่เลยนะคะแล้วก็มีใครอีกคุณหวังเฉียฉีนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นระดับปรมาจารย์เลยค่ะ โอ้โหนี่นะคะ ถือได้ว่ามาแบบเต็มอะปรมาจารย์เต็มในเรื่องนี้ <laughs> ก็เลยสนุกเป็นพิเศษนะคะ อยากให้เพื่อนๆมาดูกันค่ะ ก็สำหรับละครเรื่องนี้นะคะ จะฉีกแนวไปจากเรื่องอื่นๆที่ on air อยู่ในตอนนี้ เพราะว่าเรื่องอื่นๆนั้นจะเป็นแนวโรแมนติกแนวไอดอลทั้งนั้นเลยนะคะ แต่ว่าสำหรับเรื่องนี้จะเป็นแนวสาระนิดนึง เป็นแนวที่แต่มีความสนุกสนานนะ เป็นแนวที่สะท้อนให้เราเห็นถึงชีวิตของคนจีนในช่วงสมัยหนึ่งอะนะคะ ซึ่งเป็นสมัยโบราณแบบที่ไม่ได้ใส่ชุดจีนโบราณเพื่อนๆเป็นเหมือนกับสังคมที่เขาเปลี่ยนแปลงมาเป็นช่วงแบบระบอบคอมมิวนิสต์ใหม่ๆอะไรเงี้ย การเป็นอยู่ของพวกเขาในชนบทเป็นอย่างไรบ้างนะคะ การใช้ชีวิตแล้วก็การที่ตัวละครต้องมีการเผชิญหน้ากับการเปลี่ยนแปลงนะคะของยุคสมัยแล้วก็ความทันสมัยของจีนที่เข้าไปเรื่อยๆในสังคมของเขานะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เราจะทำให้เหมือนกับแบบเหมือนภาพม้วนฟิล์มแห่งยุคสมัยที่ค่อยๆแบบเปลี่ยนไปจากสมัยก่อนที่ไม่ค่อยมีเทคโนโลยีอะไรเข้าไปมากนักจนกระทั่งเด็กๆโตขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ มันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงในสังคมเนี่ยแหละค่ะ เรื่องนี้มีสาระแล้วก็เป็นแนวที่ไม่จำเจนะเพื่อนๆ เป็นแนวแบบ feel good ด้วยแหละ ก็อยากให้เพื่อนๆดูกันเยอะๆนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ แล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อเกี่ยวกับประเด็นที่น่าสนใจในเรื่องราวของซีรีส์เรื่องนี้นะคะ ก็เรื่องนี้ชื่อไทยนะคะ เพราะๆมากเลย ล่องเรือชีวิตสู่ทิศเหนือค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็รักษาสุขภาพกันดีๆด้วย หวานลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ